ยเด็กพืชเลย อืม
มันเป็นพื้นที่เติบโตไอ้โง่ โอ
โอ้้
โอ้จบแล้ว <laughs> ตายเลยอย่างงี้
โอ้ โอ้จบแล้วฉีกเลยฉีก
โอ้ เมื่อกี้ก็ไม่มีเล่นแล้ว
ฉีกเลยอ้าวลงเลย
หมดแล้ว
อ๋อ
เจอแน่
เดี๋ยวพี่ตีทีละร้อยตายนะ
ใบละร้อย ร้อยใบร้อยแปดสิบ ร้อย ใบละร้อยแปดสิบทีมันก็ตายเลยโง่ ตายอะไรนะ
เหนื่อยใจ
ไหลล็อกไอ้เหี้ยดูการ์ดเลย โกง
โกเหี้ยอะไร
โอ้
ไม่
อืม อืม อืม
มันทำยังไงให้สกอร์เมาส์หายสั่นนะไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรมันสั่นจังเลย
มัน destroy มึงกูไง
ของมึงสั่นยังไง
ยัง ใกล้ละ
ยังใช่ไหมลูกนี้ยังดีอยู่
ตายแน่มึง
มันรับไม่หยุดเลย
อืมเจ็บละสิ
โอ้ย
เจ็บละสิ มันสองพันไม่ต้องตีน้องเอาร้อยเดียวพอ
ไม่ได้นะ
เออนะ
อืมก็ไม่ตีในกรณีก็ไม่ตายหรอกกันหรอก <laughs> ถ้ากูมีแล้วพอยสี่พันกูยังไม่ตายเลยเนี่ย
เมื่อกูจับเอ็กซีน้ำมันเลยเนี่ยสิบเอ็ดดาวเนี่ย
โอ้ยเหี้ยทำไมการมันขึ้นเหมือนไอ้ไม่มันเลย
อืม อืม ก๊อปปี้ดีกว่า
เฮ้ย
ตัวก๊อปปี้ดีกว่า
นี่แปะเลยไอ้โง่
ตัวก๊อปปี้จะได้
อืม ไอ้เหี้ย
อื
เอ้า
ม <laughs> อ้าว
ได้แค่นี้
ตายนะ
แค่นั้นแหละ
คมนะ
เหี้ย
เฮ้ย
อะไรโดนเอฟเฟกต์นะ
ตายนะ ต่อกันหนึ่งใบ
โอ้ยข้ามเลยอะ
โอ้ย
ดีจังเลยอ่ะ
เก่งว่ะ <laughs> ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวต้องเติบโตต้นที่สอง
อืม อืมต้นที่สอง มักรีผล
ทำไมกูมันจะเก้าดาววะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเต้เก้าดาวเดินหมดเลย
ดูของมันเลยสิบเอ็ดสิบสอง
ไม่เจอได้กูเจอไม่ได้อะ
อืม รู้ไปโดนอะไร อ๋อ ไดแอส โอ้ย อืมต่อกันหนึ่งใบ
อืม
<coughs>
อืม
เนาะ
แล้วไหนฟิชชั่นดิ
ซิโครน้องซิโครนะฮะ
ฟิชชั่นมันไม่มีจูเนอร์เยสโกไงวะ
โอ้ย โอ้ เป้า นั่นกันต่อ
มันตียังไงวะ
อืม
ซิงโคยังไงไม่ทำได้นะ
เลย
เพียว
เอ้ยทำอะไรได้ไง
โอ้ยตาย
เอ้ย ต้นไม้จากสิทธิ์กู
ไอ้โง่ มันคมมากเลย <laughs>
ขวานอะไรขวานเงินหรือไง
ไม่ใช่ของงมแต่มันสั่นไพ่คมมาก <laughs> ตัดต่อเลย
พี่แค่กระพือไปเรื่อย
อืมเอาละน้องไหนไม่เห็นจะ exit synchro ให้พี่ดูเลย
ดูดิฟิชชั่น
มันจะเป็นนะแค่กูเชิญตัวละพันสองพันมาก็ชนะแล้ว
<laughs>
แค่นี้กูตายได้ไอ้เหี้ย
ยันนี่เฟเซฟอะ <laughs> เฟเซฟอะ
<chuckles> กูทำไม่เป็นนะ
<laughs> แล้วก็เรียกได้ไม่ใช่
ไหนอะมันก็ซิงโคไม่ได้
มันมี tuner มันจะมี tuner ตัวหนึ่งมันใช้ได้
จูเนอร์ไหนอะไม่มีจูเนอร์
มันมีไอสัตว์
ต้องไม่ใส่มาอะไรไอ้เหี้ย
มันมีตัวหนึ่งเป็น tuner อ่ะ
ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะสิมันไป ตายมั้งน่ะ
ยังไม่ตาย
หนึ่งห้าร้อยป่ะ
เกือบ
<laughs> น่าสงสารจริง
อืมไม่รู้
นักดูถูก
<laughs> น่าสงสารจังเลย อีกทีน้องอีกทีเดียว
ไอ้เดี๋ยวกูไม่มีแล้วไพ่ไว้แรกเลยไอ้เหี้ย ไม่เจอเราไพ่ไว้แรกเลยไง
ไม่ต้องให้ประตูปลูกต้นไม้แล้วมึงไม่ต้อง
เว้ยกายกูไปกินเหี้ยอย่างงี้เนี่ย
อืม
อืมอันนี้พอแดกได้อยู่อะ
อืม ทำไมทำเพื่ออะไร
ทำเหี้ยอะไร
ก็มีแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ตั้งแต่แรก
มันไม่มีมันเพิ่งขึ้นดีกี้เนี่ยคือจวดได้พอดี
<laughs>
นี่
ไม่แล้ว
อันไม่กาวเล็กถึงไม่ทำงาน
ระวังนะ
ไม่มีเผาพืชเนาะไม่ได้ใส่มาเหรอ
เอายิน เอายินต้นตายนะมึง
ไอ้เหี้ย
เอออย่าละพอย
ยืนต้นตายแล้วมึงไง
อย่า ไอ้เหี้ย
<laughs>
ว่าจะเหี้ยเลย
โอ้ย เอาบอก เราเริ่มเขวแล้วล่ะกูจะการมันอีกทีนึงกูจะการอีกที